อ่ะเดี๋ยวแบก เดี๋ยวแบกไปด้วยไอ้ปัญญาเอาลูกน้องมาแบกไปนี่มีอีกต้นหนึงมีอีกต้นหนึ่งเนี่ยกินเองทำไมปลูกตั้งสามต้นน่ะนะกินเองต้นเดียวพอแล้ว เนี่ยมันต้องฟันด้านนี้ไป ฟันด้านนี้สูงด้านนี้ต่ำเดี๋ยวมีคนมาดึงไว้คนหนึ่ง
บางนานๆเนี่ยขายที ไม่ได้ขายทุกวัน
ไม่ขายทุกวันต้องรอมันแตกที
เออ มันก็มีอยู่แค่นี้แหละ
ตรงตรงที่เลือกปลูกมานานได้ยัง
มันได้ปีกว่า มันเพิ่งจะเริ่มโตมามันพวกนี้มันก็ช้าเหมือนกันโดยมากจะโดนขโมยทั้งหมด พวกมาตัดเอา
อ้าวอยู่ในนี้ใครจะเข้าไปได้ไง ต้องผ่านบ้านเข้าไป
โอ้โหมันมาคืน
อืม
ชายคลอง
อ่า
แล้วพี่ปลูกไว้ทำไมตั้งเยอะแยะขนาดนี้
โอ้โห นี่ไม่เยอะหรอก สี่ต้นไม่เยอะหรอก
แล้วที่ไหนเยอะ
เป็นที่ของใคร
ผมโดยมากจะเป็นของพวกธนาคาร
นี่แล้วอ่ะแล้วแล้วที่ไหนเยอะอ่ะ
โอ้ยผมบอกไม่ได้หรอก
อ้าวถ้าพาพาไปตัดเดี๋ยวตรงนี้ปล่อยได้
ไม่ได้
เออเอา
อืม
ผมก็เจ็บตัวเลย
ข้อตกลงนี้ดีกว่า
ฮะ
ผมก็เจ็บตัวเลย
อ้าว
พี่คะ พี่ปลูก
ไม่ต้องถามแหละแค่เนี้ยพอครับ
ให้น้ำอย่างดีนะเยอะในนี้มีห้าต้นเนี่ย ยาวไปตามนู่นเลย
ไม่ใช่ประสานท้องที่อุตสาหกรรมเลยอุตสาหกรรมการเกษตรมีระบบน้ำหยด
นะนี่ทั้งหมดนะต้นพวกนี้นะเนี่ย
นี่งามกว่าที่เมื่อกี้เยอะเลยนะ
โอ้ยเนี่ยเบลอเนี่ยเดี๋ยวจะดูวิธีดู
งามครับเพราะว่า
เขาต่อน้ำ
ให้ดู
ถูกจับกี่ครั้งแล้ว
มันเขาเขามาแล้วเขาเห็นแล้วแล้วยังก็มาจับ
อยู่กับพ่อ วันละกี่ใบครับ
วันก็ประมาณที่ที่เขาเก็บของส่ง
อืม
ร้อยสองร้อย
แล้วกลุ่มกลุ่มที่ซื้อเป็นพวกกลุ่มไหน
ก็มันก็มันผมก็ไม่แน่ใจว่าเขามาเรื่อยอะผมว่าพวก
เขามีบัตรไหมเขามีบัตรไหมฮะ
พวกขับรถอะ
อืม
แล้วพวกนี้มันกินกันกินกันทุกวัน
แสดงต้นเราปลูกมานานขึ้นมาธรรมชาติหรือเราปลูกเอง
ไอ้นี่เขามันปลูกเองครับ
อืม
ต้องถามพ่อฟังเพราะผมไม่ได้
นี่ตากแห้ง นี่ขายได้กิโลละห้าร้อยเลยนะ ขายกิโลละห้าร้อยนี่ใบตากแห้งนะนี่เสร็จแล้วบนบนแล้วก็
มันก็ขยี้ขยี้มันก็บดแล้ว กลายเป็นสำเร็จรูปโลละห้าร้อยนะครับ ขายถ้าตากแห้งแล้วบดเนี่ย แป๊บเดียวหน่อยมันก็หอมๆคล้ายๆยาสูบเหมือนกันนะใช่ปะขวดขวด มีเป็นแพ็กเกจเรียบร้อยไม่รู้เนี่ยว่ามันคืออะไรนะยังไม่เคยเห็นนะ
มันเหมือนผงผงใบชาไหมครับ
เออผมไปชากับใครบอกบอกว่าใบชาบอกว่ายาสูบบอกว่าอะไรก็ไอ้นั่นเหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาตัวอย่างไปแล้วไปให้ตำรวจหนึ่งก็หนึ่งดูกันบ้างแล้วว่าอันนี้มาแล้ว เป็นรูปแบบใหม่แล้ว ซึ่งเราก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยเพิ่งเคยที่ทำมาเพิ่งเคยเจอวันนี้วันแรก ที่ว่าเอาใบกระท่อมมาตากแห้งแล้วก็บดที่รู้มีแต่เอาไปต้มอย่างเดียว ตากแห้งแล้วต้ม นี่มันคงบดเสร็จแล้วก็เอาไปต้มอีกทีมันกำกำกรรมวิธีมัน
เพิ่งเจอครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครับเพิ่งเจอครั้งแรกที่เป็นอย่างเงี้ย ที่มาทำแล้วเป็นส่วนมากจะเจอต้นสดๆเนี้ยยังไม่เจอถึงบดอย่างนี้เลยนะครับอะเดี๋ยวไปตัดกันเลยนะ